ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการติดตั้งโปรแกรมจำลอง ฐานข้อมูลนะครับ XAMPP นะครับ พอพิมพ์คำว่า XAMPP แล้วนะครับก็จะเจอ นะครับหน้าเว็บไซต์นะครับให้ดาวน์โหลด XAMPP นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะมีให้เลือกนะครับ เป็นเวอร์ชันอะไรนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็มี OS นะครับที่รองรับ OS นะครับไม่ว่าจะเป็น Linux นะครับ OS X นะครับ Apple นะครับ Windows นะครับสำหรับ OS ที่เราจะใช้นะครับก็คือ Windows นะครับเราก็มาเลือกนะครับว่าเราต้องการจะใช้เวอร์ชันอะไรนะครับ ในที่นี้ผมขอเป็น 7.1.8 นะครับ ผม ก็ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ เป็น 32 บิตนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้กับเรานะครับ รอสักครู่นะครับ กด Ctrl J นะครับ Ctrl J ก็จะเข้าสู่หน้าดาวน์โหลดของ Chrome นะครับก็รอสักครู่นะครับ ขนาดไฟล์อยู่ที่ 124 เมกะบิตนะครับ โอเคครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ไปที่แสดงในโฟลเดอร์นะครับโอเคนะครับ นี้นะครับเราก็จะได้ตัว Setup โปรแกรม XAMPP มานะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ทำการ คลิกที่โปรแกรมนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ Open นะครับคลิกที่ Open นะครับหรือว่า Run Admin ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับผมคลิกที่ Open นะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะให้เรา คลิกว่าคุณต้องการติดตั้งโปรแกรม XAMPP หรือเปล่านะครับก็คลิก Yes นะครับ นะครับก็จะขึ้นหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมานะครับ โอเคนะครับก็คลิกที่ โอเคนะครับ จากนั้นคลิกที่ next นะครับ อันนี้คือส่วนที่เราต้องการติดตั้งนะครับถ้าท่านไม่ต้องการติดตั้งในส่วนไหนก็ติ๊กออกนะครับในที่นี้ เราทำการติดตั้งทั้งหมดนะครับ ให้คลิก next จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่ทำการติดตั้งนะครับ XAMPP นะครับในที่นี้เลือกเป็น ใน Drive C นะครับ มันก็จะสร้างโฟลเดอร์ชื่อ XAMPP นะครับใน Drive C ให้เรานะครับจากนั้นก็คลิก next จากนั้นก็ คลิก next ครับ จากนั้นก็มันก็จะขึ้นหน้าต่างโปรแกรมมาแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างโปรแกรมมาแบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็ปิดไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับก็ คลิก next นะครับ รอให้มันติดตั้งเสร็จนะครับผม อาจจะใช้เวลาสัก 10-20 นาทีนะครับ ครับผมเมื่อขึ้นแบบนี้มานะครับ Windows Security นะครับให้เราติ๊กที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มาคลิกที่ Access ได้เลยนะครับ ครับผมจากนั้นก็ กด Finish นะครับเป็นการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เลือก ภาษานะครับอันนี้เป็น อังกฤษนะครับก็ Save นะครับคลิกที่ Save โอเคครับ ก็จะได้หน้าต่างโปรแกรมมานะครับ ก็ลอง start ดูนะครับ แล้วก็ MySQL นะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับ MySQL ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ โอเค อนุญาตนะครับ แล้วก็ Access เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ลองมาดูนะครับสักหน่อยนะครับ ลองเข้าไปดูฐานข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ สามารถใช้ฐานข้อมูลได้นะครับ localhost php myadmin นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับการ แนะนำการติดตั้ง โปรแกรมนะครับ XAMPP นะครับ ใช้เป็นฐานข้อมูล หรือใช้ในการ จำลองนะครับ ฐานข้อมูล MySQL นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสารสดใหม่ก่อนใครที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel